ห้องเรียนภาษาญี่ปุ่น Katai Homeroom โยโคโซยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เป็นเพลงเกี่ยวกับอวัยวะต่างๆของร่างกายของเรานะคะ เราจะมาเรียนกันทีละคำนะคะ อาตมะ แปลว่าศีรษะนะคะ คามิ คามิ ผม คาโอ คาโอ ใบหน้า กาคุ กาคุ หน้าผาก มายุเกะ มายุเกะ คิ้ว มัตสึเกะ มัตสึเกะ ขนตา เมะ เมะ ตา ฮานะ ฮานะ จมูก มิมิ มิมิ หู หุบเปตะ หุบเปตะ แก้ม คุจิ คุจิ ปาก ชิตะ ชิตะ แปลว่าลิ้น อาโกะ อาโกะ คาง ฮะ ฮะ ฟัน คาตะ คาตะ ไหล่นะคะ คูบิ คูบิ ลำคอ โนโด โนโด คอ โอนากะ โอนากะ แปลว่าท้องนะคะ เซนากะ เซนากะ หลัง มูเนะ มูเนะ หน้าอกนะคะ เฮโซ เฮโซ สะดือ เวสโต เวสโต แปลว่าเอวนะคะ จะทับศัพท์ภาษาอังกฤษ ฮิปปุ ฮิปปุ แปลว่าสะโพกนะคะ ทับศัพท์ภาษาอังกฤษเหมือนกัน เท เท แปลว่ามือนะคะ อุเดะ อุเดะ แขน ยูบิ ยูบิ แปลว่านิ้วมือค่ะ ฮิสะ หัวเข่า ต้องขอประทานอภัยนะคะ ที่ยกขึ้นมา ฮิสะ หัวเข่า แล้วก็อาชิ อาชิ เท้านะคะ สำหรับภาษาญี่ปุ่นวันนี้ก็ขอจบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้นะคะ ครั้งหน้าจะมีอะไรดีๆมาฝากอีกนะ ครั้งหน้าจะมีเพลงดีๆอะไรมาฝากอีกนะคะ คอยติดตามด้วยนะคะ และเป็นกำลังใจให้ด้วย Katai Homeroom ไซโยนาระ ลา ลาลาลา ลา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  あたまかみかおがくまゆげまつげはなめくちみみしたあごはほっぺたかたくびのどおなかせなかむねへそウエストひびてうでゆびひさし。